เฮ้ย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 
Really means to live life. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
สวัสดีครับผม จี อาร์ วันนี้เราอยู่ในร่างน้องหมากันนะครับ อ่า ก็ไปทำศัลยกรรมมาจนตอนนี้หน้าตาผมเป็นหมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติตัวผมหน้าผมก็คล้ายๆหมาไปทีนึงแล้วแหละ ตอนนี้เรามาอยู่ในร่างน้องหมานะฮะ อ่ะ ก็ อ่า เรามาลองใช้ชีวิตเป็นน้องหมาสักสักวันหนึ่งดูนะครับ นี่ น้องหมู มานี่ก่อน มาให้น้องหมากัดแบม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  ไปไหนไอ้น้องว้าฮ่าฮ่าฮ่าเราได้เนื้อหมูมานะฮะ อ่า เราได้เนื้อหมูมาแล้ว เราไม่หิวอย่างแน่นอน ทีนี้ตอนเริ่มแรกนะครับ เราก็จะต้องหาต้นไม้มาสักต้นหนึ่งใช่ไหม เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะได้ทำของนะฮะ อ่า ขอคิดชื่อซีรีส์ว่าอะไรดี เกิดใหม่ทั้งทีเป็นน้องหมาไปซะแล้วอย่างเงี้ยหรอ ได้อยู่นะ น้องหมาปลูกป่า โอเค เราได้ต้นไม้มาครบแล้วนะฮะ ก็ทีนี้เราก็หาทำเลเลย อ่า ตรงนี้ก็มีพวกทะเลทรงทะเลทราย แล้วก็มีพวกอะไรต่างๆนะฮะ ผมมาลองเล่นดูเรื่อยๆว่า จะทำอะไรได้บ้างเนี่ยในใน อี พี นี้นะ โอเค ทำโต๊ะคราฟได้ โอเค ผมจะเริ่มทำ pickaxe ก่อนนะฮะ นี่ โอเค ได้ pickaxe มาแล้ว ทำขวานก็โอเคนะ ไม่แย่ เดี๋ยวเราไปหาถ้ำกันนะฮะ นี่ โอเค น้องหมาถือ ถือขวานนะ อาจจะไม่เห็นนะ ในมุมมองนี้นะ อาจจะไม่เห็นนะ แต่มุมมองนี้เห็นแน่นอน โอเค ตรงนี้มี เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกเรียกน้องหมูนะ น้องหมา ถือหมู ถือขวานฟันหมู ถือขวานฟันหมู ฟันหมูฟูฟูมัน เรียบร้อย โอเค ได้เนื้อมาเยอะมากเลยครับ ทีนี้เราไปขุดหินกันบ้างนะ เหมือนเราจะต้องหาหินทำของเพิ่มนะครับ เพราะว่าขวานไม้หรือว่าขวาน อุ๊บ ขวานไม้หรือว่าขวานกากาก มัน มันเป็นขวานกากากไง ขวานไม้อะไรพวกเนี้ยนะ เราก็ต้อง อย่าเพิ่งใช้นะ เราต้องใช้หินนะ ผมว่าจะเดิน คือมันเป็นมุมมองต่ำมากเลย มันจะค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไร นะว่าน้องๆจะเข้าใจผมนะ เฮ้ย เราเจอถ้ำแล้ว นี่ ฝั่งนี้เลย โอ้โห เป็นถ้ำเหมือนจะลึกซะด้วย ว้าว โอเค นี่ครับ น้องหมา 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 กำลัง เอ่ม น้องหมาวาฟเฟิลกำลัง โอเค ผมจะ ทำโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้นะฮะ เราจะทำดาบกันเลยนะฮะ เหมือนจะได้ยินเสียงซอมบี้ นะ เหมือนจะได้ยินเสียงซอมบี้มาอยู่ใกล้ๆ เฮ้ย ได้ดาบมาแล้ว เลย ซอมบี้ทั้งหลาย ฉันไม่กลัวเจ้าหรอก ที่จริงอะผมไม่กลัวหรอกนะ เพราะว่าในร่างน้องหมาเนี่ย แข็งแกร่งมาก สวัสดีครับ ผมเป็นน้องหมาน้อยน่ารัก แปลงร่างแล้ว อะไรประมาณนี้ เหมือนจะได้ยินเสียงซอมบี้มาจากแถวนี้ นี่ไงฮะ creeper เอ้ยมาแล้วเห็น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 แล้วมาเลยซอมบี้น้อย ไม่น้อยดิตัวใหญ่เลยอะ ไปไหนแล้วนี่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 แน่ มา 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 มาเลย อือ คำรามมัน ใช้เสียงคำรามมันว้าวว้าวว้าววู้ฮู้ easy bro โอเค อ่าภาพนี้ค่อนข้างมืดนะฮะ มี creeper อยู่ด้วยนะ แต่อ่ะเหมือนกับว่าพวกกระดูกโครงกระลงกระดูกอะไรมันจะไม่ทำร้ายเรานะฮะ เพราะเราเป็นน้องหมา นะ โคตรเท่เลย นะเป็นพลังซาตานนี่ครับ creeper ก็ไม่ทำร้ายเรานะฮะ มันเดินผ่านไปเลย อาจจะมืดหน่อยนะ ก็สบายดิ สบายมากเลยเนี่ยถ้างั้นอะ แต่ว่าถ้ำนี้มันไม่มี แสงสว่างครับผมมองไม่เห็นครับ ย้ายถ้ำก่อนย้ายถ้ำ จึบจึบจับจึบจับอ่าฮะเราเจอถ้ำใหม่แล้วนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะฮะอยู่ใกล้ๆที่เราเกิดแล้วก็ใกล้หมู่บ้านด้วยนะครับนี่หมู่บ้าน แล้วเราก็จะ ต้องขุดถ้ำนี้นะฮะนี่ โอเค เอ่อ เราได้หินมาพอสมควรแล้วนะแล้วก็ขุด ทอสด้วยนะฮะถ่าน นี่ฮะขุดถ่านไปเรื่อยๆเลยนะ สวัสดีครับโอ้โหบอกว่าจะแลกของสักหน่อยนี่ไงได้นี่ครับเราแลกถ่านกับ เอ็ม เป็น emerald ได้นะฮะโอ้โห น้องหมาก็คุยกับชาวบ้านได้แล้วเนี่ยเจ๋งไปเลย โอ้ผมลืมไปว่าผมต้องทำกับข้าวก่อน เราจะมา พักอาศัยของ หมู่บ้านแห่งนี้ แต่ว่าคนนี้เหมือนจะติด <laughs> ติดอยู่ในบ้านน่าสงสารเดี๋ยวเราช่วยเขาโอเค ไม่เป็นไรครับผมช่วยยินดีช่วยครับ ผมจะต้องทำไอ้นี่ครับเขาเรียกอะไรนะ เตาเผานะ ด้วยกินดิบได้ปะน่าจะกินดิบก็ได้ด้วยนะ เดี๋ยวขอวางนี้ก่อนปุ๊บ ทำ ลองกินดิบดูนะครับเพิ่มมาเท่าไหร่ เพิ่มมาสองนะฮะ แล้วลองเผาดูล่ะถ้าสมมติว่าเรา เผาเนื้อเนี่ย เวลาเราความหิวเนี่ยเราจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะฮะมาลองดูกันนะครับ โอเคเอ่อตอนนี้น้องหมาก็ เริ่มมืดแล้วฮะอยู่ <laughs> ขุดดินจนเริ่มมืดนี่ ก็น่าจะต้องอาศัยหมู่บ้านที่อยู่นะครับก็น้องหมาสุดน่ารักนะ พี่ชายผมขออยู่หมู่บ้านพี่ชายด้วยได้เปล่าครับ <laughs> โอเคหมู่บ้านบอกว่าเขาบอกว่าเออ เขาบอกได้นะครับได้ได้นะคุย คุยกันภาษาชาวบ้าน <laughs> หมาคุยกับชาวบ้านรู้เรื่อง โอเคลองกินเนื้อหมูที่ย่างแล้วนะครับ โอ้เพิ่มมาสี่เลยว้าวเจ๋งแป้ง เอาตรงแล้วผมแทบไม่ต้องกลัวความมืดเลยก็ได้นะเพราะว่าน้องหมาเนี่ย จะไม่โดนพวกม็อบทำร้ายนะไม่โดนพวกซอมบี้หรือว่า Ender หรือว่าอะไรพวกนี้ทำร้ายนะ ก็ชิวๆในกลางคืนได้เลยนะแต่ว่า ผมเนี่ย จะ นอนนะฮะ <laughs> นอนเตียงคนนี่แหละนะ ส่วนใหญ่อะนิสัยของหมาเนี่ยมันจะชอบนะฮะวิ่งไปกระทืบกระดูกก่อนอะไรอย่างนี้ ก็เรามาลองไอ้นี่ไง เรามาลองเป็นน้องน้องหมาดูนะวันหนึ่งอะไรเงี้ยนะ โอเค ชิ้นสุดท้ายแล้ว เยี่ยมเอาถ่านออกมาครึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วก็ คา pickaxe ใหม่เนี่ยอันเก่าพังไปแล้ว อันเก่าพังไปแล้วนี่ เย้ โอเคหาเตียงนอน บ้านก่อนสวัสดีอุ้ยมีแมงมุมด้วย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าแมงมุมจะทำร้ายหมาเปล่า สวัสดีครับเราเป็นเพื่อนกันไหม เฮ้ยพนม เราเป็นเพื่อนกันนะนี่ซอมอุ้ยแมงมุมแมงมุมเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ รีบไปแม่งเลือดน้อยโดนแมงมุมกัดก็ตายเมื่อกี้อ่อนไปนิดนึงมารอบนี้เรามา ทำของจริงแล้วเราจะ เราจะฆ่าแมงมุมตัวนี้นะฮะให้ได้เลยมา มาเลยนายจีก็ตามมา นายจีก็ตามมา มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยมาเลยผมมีวิธีการสู้แบบน้องหมานะฮะนี่ นี่ไง โอ้โห คือการแอบมาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็กัดมันนะฮะ คือถ้าเป็นหมาที่ฉลาดครับจะต้องทำแบบนี้นะฮะรวมถึงนี่ครับนี่นี่มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ Enderman ก็ทำได้นะฮะ เราไม่กลัว สวัสดีเพื่อนเรามองหน้าแกอยู่ไอ้พนุ่ม มาเลย มาเลย กลัวใช่ไหมล่ะ กลัวฉันใช่ไหมล่ะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ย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 มันอยู่ใกล้ อยู่ใกล้อยู่ใกล้เหรอ อยู่ใกล้เหรอกลัวหมาใช่ไหมแกกลัวหมาใช่ไหม มาดิ เด้เด้กลัวหมาใช่ไหมกลัวหมาใช่ไหม Enderman เป็นถึง Enderman สู้น้องหมาไม่ได้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอือ ไปไหน ไหน นะ คืนแรกเราก็สู้กับ Enderman เลยครับเป็นไงเจ๋งปะล่ะเจ๋งปะล่ะเจ๋งปะล่ะ ไปไหนแล้ว Where are you อยู่ข้างหลังมี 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 เฮ้ยโผล่มาข้างหลัง คิดว่าพี่กลัวเหรอ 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 เป็นไง สุดยอด น้องหมาฆ่า Enderman ได้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะลองทำเสื้อเกราะนะ เสื้อเกราะดู อืม เราเห็นกระดูกไม่ได้นะ ของโปรดน้องหมาเลย มันคือกระดูก นี่แน่ อุ้ย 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 ยิงแรงมาก โอ้โห โอ้โห ยิงแรงมาก <laughs> สู้ยากเลยเนี่ย โอเค เรายังพอมีเวลา เดี๋ยวเราจะทำน้องหมาใส่เกราะแล้วก็ลองไปสู้กับเอ่อพวกกระดูกอะไรเยอะๆเก่งๆดูนะครับ รอบนี้ เมื่อกี้เอ่อหมดเวลาแบบช่วงสนุกแล้วนะ ช่วงต่อไปเราจะแบบสู้แบบจริงจังเลยใส่เกราะเหล็กอะไรเงี้ย ไปสู้กับพวก monster โหดๆนะฮะ เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะสู้ได้เปล่านะ เพราะว่าทุกรอบเนี่ยผมต้องแบบสู้กันแบบเกือบตายอ่ะ ไม่มันก็เราอ่ะ หาบ้านที่มีเตียงก่อน สวัสดีครับ ไม่มีเตียงสักบ้านเลยเหรอฮะ ฉันขอเตียงหน่อย จะไม่มีนะ กลางค่ำกลางคืนใครเขานอนกันใช่ไหมชาวบ้านมึง หาเตียงยาก ไม่มีเลยมากกว่า เนี่ยไม่มีเลยครับ ปักทอสให้ทั่วหมู่บ้านเลยดิ มันจะได้มองเห็น มีเตียงให้ผมไหมพี่ชาย ผมเดินมา สามสี่ บ้านแล้วเนี่ย ขอเตียงหน่อย พี่ชายมีเตียงไหม ไม่มี พี่ชายมีเตียงไหม บ้านนี้ก็ไม่มี โอเค โอเค แค่หยอด โอเค ขอบคุณมาก ไม่มีเตียงนะครับ หมู่บ้านนี้ โอเค เราจะต้องหาแกะ เพื่อจะทำเตียง สราม ไม่มีประโยชน์ เนื้อหมูเอาไว้กินตอนหิว โอเค อ่า เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ แกะตัวแรกของเรา ว้าว ว้าว โอเค ได้มาละ แมงมุม เฮ้ย เฮ้ย ลืมไป ลืมไป เราสู้แมงมุมไม่ค่อยได้ สู้แมงมุมไม่ค่อยได้ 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 ไปเร็ว เดี๋ยวเราจะสู้แบบน้องหมานะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เชียด เชียด โอ้ come on sorry sorry ตกใจมันหายไปไหน มาดิ มันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนครับเนี่ย อยู่ข้างบนเราหรือเปล่า เฮ้ย แมงมุมหายไปเลยเหรอ คือมุมมองของหมามันต่ำนะ ก็เลยหลงได้ ตัวรู้หรือเปล่า ใช่ปะ ตัวนี้ใช่ปะ ไม่น่าใช่อะ มันไม่ตีเรา อืม ไม่เป็นไรครับ หลงไปแล้ว <laughs> สู้แมงมุมยากอยู่นะ แมงมุมกระดูก ซอมบี้แมน สู้ยากทุกตัวเลย มาเดมาเดน่าจะตัวนี้นะ อุ้ยอุ้ย มาเดมาเดมาเด มาไหน พี่อยู่นี่ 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 มาดิ มาดิ โอ้โห กระโดดลงมากัดเลยเหรอ ฝนตกว่ะ มาเดอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน แล้วไง ไงครับ สู้ได้อยู่ แต่เราจะต้องหาเหล็กมาเพิ่มนะครับ ไป เดี๋ยวเราขุดหาเหล็กดีกว่านะฮะ โอ้ ตกลงมา ขุดหาเหล็กกันครับ อืม อู้ เจอเหล็กแล้วครับ ชิ้นแรก ชิ้นสอง โอเค อ่า ปักท้อนตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ เจอเหล็กแล้ว เย้ เดี๋ยวเราจะเอาเหล็กมาเป็นชุดกันนะฮะ แล้วลองไปสู้กับพวกแมงมุมดูนะ เราแบบจะได้ไม่ต้องสู้แบบหลบๆซ่อนๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ช่วงนี้เราสู้กับพวกแมงมุมมันยากไง นะ โอเค เรามีเท่าไหร่ มีแปด เอาแปดไปเผาก่อนนะฮะ แปดไปเผา อ๋อ ฝนตกครับ ยังมีซอมบี้อยู่นะฮะ เพราะว่า ไอ้พวกซอมบี้พวกเนี้ย มันเหมือนกับมันจะไม่มีแดดนะ พอมีฝนก็จะไม่มีแดดอะไรอย่างเงี้ย โอเค ส่วนมกม็อบทั้งหลายนี้ผมไม่กลัวแล้ว เพราะว่ามันไม่ทำร้ายกับน้องหมานะ มันไม่ทำร้ายหมา ก็เป็นอะไรที่ชิลมากนะ ส่วนตอนนี้เหรอ ขุดหาเหล็กต่อนะครับ จะได้ทำเกาะ เดี๋ยวน่าจะได้แล้วแหละนะ เดี๋ยวเราจะคราฟหมวกเป็นชิ้นแรกนะฮะ <laughs> โอเค ปาบใส่หมวกให้น้องหมาไปนะครับ อาจจะไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นแต่ว่ามันจะมีด้านของเกาะเพิ่มขึ้นนะฮะ อยู่บนเลือดนั่นแหละนะ ก็ดีนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำอย่างอื่นนะฮะ ตอนนี้เรามีเหล็กแค่นี้ก่อนนะฮะ อืม ผมเอาเหล็กที่เหลือมาทำ pickaxe เพิ่มนะครับ เพราะว่ามันจะได้ขุดเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าจะให้ดีอ่ะใช้หินดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองทรัพยากรเหล็ก เพราะช่วงนี้เราเหล็กมันมีน้อยใช่ไหม อ่า ก็ อ่า ใช้ใช้ไปเถอะนะ ใช้ใช้ไปเถอะ <laughs> ใช้ใช้ไปเถอะ อ่ะ เนี่ยฮะ ขุดจะได้เร็วๆนะครับ โอเค อืม นี่ครับผมจะใช้ pickaxe เหล็กไปเลยนะฮะจะได้ขุดเร็วๆ เดี๋ยวจะขุด ดำดิ่งเลยก็ได้นะครับเพราะว่าน้องหมาเนี่ยมัน ตัวเล็กมันสามารถขุดกี่ช่องก็ได้อะไรเงี้ยใช่ไหม อ่า นี่ครับวาง วางทอสไปแล้วก็ขุดยาวๆสามารถเผลอๆแป๊บเดียว เจอ diamond แล้วก็ได้นะเนี่ย น่าสนใจจริง เพราะว่าน้องหมามันตัวเล็กไง เนี่ยขุดช่องอุ๊ย โอ้โห ตกลงมายังที่ที่หนึ่งนะฮะ อ่าเดี๋ยวผม ทำทางขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะเพราะเราตกมาที่ที่ไม่รู้จักนะ เนี่ยตกมาที่ที่ไม่รู้จัก โอเค อื้อหือเป็นถ้ำที่มืดมากเลยอะ ในนี้มี Enderman นะเห็น Enderman ละ มีเหล็กด้วยโอเค พวกถ้ำเนี่ยครับจะหาเหล็กง่ายมากเลยโคตรดี นี่ฮะเหล็กทั้งนั้นเลย ส่วนพวกซอมบี้เราไม่ต้องทำร้ายมันนะเพราะมันก็ไม่ทำร้ายเรา ทำไม easy อย่างนี้ โอ้โหข้างล่างยังมีถ้ำลึกลงไปอีกนะครับ อือหือ ประเด็นคือไม้ผมหมด <laughs> ไม้หมดอะ ได้เท่านี้ครับ ข้างล่างเป็นอะไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะ โอ้ยอู้อู้อู้ลาวา โอ้โหเกือบตาย มีลาวาอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ แต่แล้วโอ้โห ขดลงไปดีๆนะพ่อหนุ่มทั้งหลายตายนะนั่น ว้าว มีลาพิษตรงนู้นด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกลาวานะฮะ ถ้าขุดเจอ diamond มาตรงนี้สวยเลยสวยเลยเจอ diamond น่ะ หมาเราจะได้แข็งแกร่งนะอัปเกรดเป็นหมาใส่ชุด diamond อะไรอย่างงี้ โคตรเท่ โคตรเท่จริงๆอย่างเนี้ย ขอเหอะ ขอ diamond เหอะ อึบอึบอึบถามว่า lapis เอาไปทำอะไรครับ ก็มันยังไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะช่วงต้นเกมนะ ต้องรอให้เราได้ enchant โต๊ะ enchant มาก่อนนะมันถึงจะมีประโยชน์อะไรพวกนี้นะ นะ ผมก็ลองหาดูว่าเผื่อเจอ diamond ก็ไม่มีนะครับ เอาเหล็กก็ได้ไป ใส่ชุดเหล็กก็พอแล้ว ตรงไหนเป็นเหล็กอ่ะหมดแล้ว ตอนนี้ผมมี iron ore ประมาณ ยี่สิบกว่าน่าจะได้แล้วครับได้ได้ชุดเหล็กแล้วก็ดาบเหล็กแล้วก็ พร้อมไปสู้กับไอ้เจ้า พวกซอมบี้ที่มันทำร้ายเราต้นเกมแล้ว เราสู้ไหวแล้วฮะสู้ไหวแล้ว ฮึบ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 เอ๋อ่ะยังมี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 ดีนะที่เห็นเนี่ย นี่ครับท่าของหมาขุดเหล็ก <laughs> นี่คือท่าของหมาขุดเหล็ก มันเหมือนเอาฟันไปกัดแล้วก็หินก็แตกอะไรเงี้ย ถึงเวลาเผาเหล็กนะเดี๋ยวผมขอเวลาเผาเหล็กแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวแต่งชุดแต่งอะไรให้น้องหมาแล้วไปสู้กับพวกซอมบี้ดูนะว่าสู้ได้หรือเปล่านะฮะไม่เหมือนต้นเกมต้นเกมผมกากไปขอโทษขอโทษ เราได้เหล็กมายี่สิบห้าก้อนแล้วนะครับก็มาลองดูว่าเราได้ชุดได้ชุดเกราะครบหรือเปล่านะ อ่ากางเกง ปาบรองเท้า ปาบดาบ อ่ะไม่มีไม้ลืมไป นะปาบปาบปาบตอนนี้เราน้องหมาของเราได้เกาะครบแล้ว นะขาดแค่ดาบเหล็กอย่างเดียวแล้วเราสามารถไปสู้กับพวก เราอาชญากรรมม็อบซอมบี้ อะไรก็แล้วแต่น่าจะสู้ได้แล้วนะครับเพราะว่า เกาะเราพร้อมแล้วนะ เกาะเราพร้อมแล้วนะ มาเลยเพื่อนแต่ก่อนอื่นแป๊บหนึ่ง อ่าไม่ใช่อะไร <laughs> มาลองสู้ก่อนมาลองสู้ก่อนมาลองสู้ก่อน มาเลยนี่ creeper เหรอคีปโอ้โห ระเบิดต่อหน้าต่อตา ระเบิดต่อหน้าต่อตา โอเค เดี๋ยวเราจะทำต่อนะฮะทำอะไรครับ ทำทอสอะ มันมองไม่เห็นผมรู้ว่าน้องๆมองไม่เห็นผมก็เข้าใจนะ เนี่ยผมก็พยายามปักอยู่เนี่ยปักให้น้องๆเห็นนะครับให้มันมีความ สว่างนะเวลาสู้กับ monster มันจะได้เห็นชัดๆอย่างเจ้าตัวนี้ กระโดดฟันวอฟเฟิลกระโดดฟันเปลี่ยนมุมมองครับเปลี่ยนมุมมองสู้เปลี่ยนมุมมองสู้ระเบิดเลยนะจริงก็ระเบิดสิ เปลี่ยนมุมมองสู้เฮ้ย อ่าสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ มา ต่อไปกระดูก แต่ก่อนจะไปกระดูก ซ่อมสูงกำลังแป๊บหนึ่งก็คือทำดาบเหล็กขึ้นมานะครับเพื่อจะได้ฟันแรงๆขึ้นนะ อ่ะไหนขอฟันแรงๆหน่อย ขอฟันแรงๆหน่อย ปาบได้ดาบเหล็กมาแล้วนี่ โคตรเจ๋ง เอาวางผิดโอเคจะทำทอสไง ไปครับ รอบนี้เรามากับดาบเหล็กเราไม่กลัว เราแข็งแกร่งขึ้นเราคือน้องหมาอัปเกรดเลเวลแล้ว ไหนไหนซอมบี้ใช่ไหมซอมบี้ใช่ไหมซอมซอมบี้ใช่ไหมซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ หนึ่งศพหนึ่งศพอ่ะมา ขอนับดูนะครับว่าเราได้กี่ศพครับหนึ่งศพละ creeper เอ้ยไม่ใช่ creeper creeper แหละเออสองศพเพราะระเบิดตัวเอง ต่อครับกระดูกกระดูกกระดูกข้างหน้ากระดูกกระดูกกระดูก สองศพสองศพไหม ศพที่สามไหมเอ้ยเอ้ยลบศพที่สามไหมศพ ลบโอ้โหโอ้โหลบยากลบยากศพที่สาม ลบยากอยู่นะฮะ โอเค ไปหาศพที่สี่กัน แปะทอดไปเรื่อยๆครับระหว่างทาง ฮะ แมงมุม แมงมุม ต้นเกมสู้ไม่ได้ ตอนนี้มาลองดูกันว่าสู้ได้เปล่าครับ มา มา ศพที่สี่ easy บอกแล้วพออัปเกรดมาเก่งขึ้นเลย เนี่ยฮะ น้องหมาเราเก่งขึ้นเลย อีกตัวไหม อีกตัวไหม เอ้า ยิงโดนมา ยิงโดนมา นี่ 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 มาสู้กับเฟิร์นจอมเกี้ยวกราดได้ยังไง นะ creeper นะครับ เสียเวลาเราไม่อยากสู้เลย จริงๆสู้ได้แหละนะ ก็ใช้ธนูธนูสู้ creeper น่าจะดีกว่านะฮะ ระยะใกล้เราเสียเปรียบนะ ประมาณนี้แล้วกันเนี่ย โอ้โห เป็นน้องหมาที่แข็งแกร่งมากนะ ยูฮู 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 สู้ซอมบี้ได้แล้วก็มาลองใช้ชีวิตเป็นน้องหมา ภายในหนึ่งวันนะ ก็เป็นไง ชอบกันไหมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมคนละไลค์นะฮะ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างมึนหัวนะ เพราะว่ามันเป็นมุมมองต่ำแล้วก็เล่นยากนิดนึงนะฮะ ใครที่อยากไปลองเล่นหรือว่าอยากลองดูก็ไปลองดูกันได้นะ เพราะว่าสนุกดีนะ ลองเปลี่ยนเป็นน้องหมาดูนะ เดี๋ยวต่อไปอาจจะมีการเปลี่ยนร่างเป็นตัวอะไร รอติดตามกันนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับ กดแชร์ให้เพื่อนดูได้ แล้วก็เอาไปพูดต่อกันได้ว่าผมฆ่าได้กี่ตัว อ่า เอ้ย ผมฆ่าไปกี่ตัวแล้วเนี่ย <laughs> ลืมนับ มีใครนับอยู่ไหมว่าผมฆ่าพวกม็อบตั้งแต่ที่แบบอัพชุดเกราะเป็นชุดเกราะ เอ่อ iron ได้เนี่ย ผมฆ่าไปกี่ตัวแล้ว ฆ่าพวกซอมบี้ พวกแมงมุม พวกไอ creeper เนี่ยไปกี่ตัวแล้วนะ ใคร ใครนับได้บ้างนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย